สำบายดีพี่น้องมาพอกันอีกเนาะครับมอดอีสานดีๆวันนี้พามาหาอยู่หากินพี่น้อง เบิ่งวิธีการตึกแห ตาหวานเนาะครับอันดับต้นๆของตำบลเลยเนี่ยตาหวานแหจุ่มเนาะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมา <laughs> ตาหวานแหจุ่มเนาะ
มันว่าติจุง
<laughs> โอ้มาจุ่มพี่น้องมาจุ่มมาจุ่ม มาลุ่นๆไปน้ำกันครับ มาเบิ่งพี่น้อง
ตัวแล้ว
ใส่บ่อนปลาควาหุ่นเด้พี่น้องมึงหันเพิ่นว่า ได้ปลาควาหรือปลาซิวาวดอก <laughs> หรือปลาเข็งผุนผู้นี่ผมว่า เอา
มาดูกัน เสียเราคือว่ามาลิ้นเลย
เอาครับ
ขอเงินเสียเราแล้วว่ามาลิ้น
ดูครับตาหวานแหจุ่มครับ
เรียกว่า วัวเบี้ย
เสียนแหนะครับแถวตำบลไม่ไผกล้านี่เลยเด้อเพิ่น <laughs> แต่ได้วะครับแต่มึงกันน่ะ
ได้เยอะแล้ว
โอ้ยได้แต่ลูกแหพี่น้อง โอ้ยเนาะ เอาไหมเอาไหม
เอาบุกโไปเอาหล่อมาลิ้น
เอา วานเตี้ยฟังไปผลนะ
ได้ถุงยาง
ตึกแหได้ถุงยางพี่น้องเอ้ย
ได้กุ้งอีกแล้ว ได้กุ้งอีกแล้ว
อยู่บ้านกุดแดงเนาะพี่น้องเนาะ ตำบลนาโซเฮานี่แหละ บาทละจักบาท
อันละยืนฟังร้อยยืนห่างสอง
โอ้ยืนฟังร้อยวะท่านพี่น้องยืนกลางจักบาทก่อน
สอง
ยืนกลาง200มาครับมาลุ้นไปน้ำกัน เป็นตาได้ก้อยบ่มื้อนี้ สิได้ก้อยบ่หรือสิได้งมบ่บอกหอยจูบน้ำมื้อนี้บ่ไปอ้อม
โอ้ได้กุ้งมาเนี่ย
โอ้มาเบิ่งครับอ้ายเพิ่นได้กุ้งเหรอเนาะ อ้วน
ได้ของอีกแล้วกู
อ้วน โอ้มาแล้วเนาะอ้าย อ้วนพี่น้อง
ทะเล
เพื่อนประกอบมาน้ำเนี่ย
เอามาลุ้นกับตาหวานแหจุ่มครับ โอ้สั้นแล้วเนาะบ่ได้เอาขามา
ได้อีหยังบ่ขวางละงางละงางเลย
ว่าวันได้ท่อนใหม่บ่ <laughs> โอ้โห ได้ไหมครับได้ไหมเอาไหมเอาไหมแก้มือไหม ตึกแหได้ไหมพี่น้องเอ้ย เป็นตาเด็กก้อยบ่วู้มื้อเนี่ย
ตอนไงพูด
<laughs>
แบกจนเมื่อย โอ้โหอีกแล้วบ่
แมนมาข้างพี่เนี่ยนะ โอ้ตั้งแก่เดียวเข้าไป
เอา โอ้น้ำมันเลิกกับตัวนี้เนาะ เป็นตาได้ก้อยเวลาคุณตาหวาน พี่น้องทึกแห
ดูกันยาวๆ
พู ด2 ชั่วโมงแล้วเบิ่ง ได้ปลานิ่น ตัวหนึ่ง
บ้านประเทศของแมวแต่โอ้ เงือดไหลเลยเว้ย
เอาอันนี้ที่ร้านส่งสิดึงมาให้
โอ้ได้เล่นน้ำมีแห้งมันฮอด
<laughs> มันห่อนมาจ้าสงกรานต์เขาบ่ให้เล่นน้ำก็เล่นมันเล่นน้องนี่ละ
โอ้ บอนหมดเอาป่าเด้พี่น้องแหของหมด
<laughs> ไหนทำไมเนี่ยวัน
โอ้
ต่ำก็เสีย
บ่ถือกอีกบ่เยอะเนี่ย โอ้ยมันเป็นน้ำแหไว้เผาทีมเอาพื้นไหม
วัน
สุดท้ายแล้วนี่
เยี่ยนสามคืนเลย
โอ้ ป่านเฟียฟังหรือว่าเจ้ากวนอยู่ผุนกลางพุ่น อ้าว ได้ละไว้ <laughs> ถามหาเราเด้อพี่น้องเอ้ยตาหวานแหจุ่ม
เลี้ยงตัวละ เลี้ยงตัว
ตามบ่ โอ้
เป็นจังไดหยัง
เป็นบ่ได้แล้วนี่
ปลาว่าหลายบ่เหรอ ว่าแต่หลายดอกเนาะ น่ะไอ้เพิ่นก็ได้ละพุ่น
เซียนแหมื้อนี้คือเป็นจังไดล่ะเซียนแห เป็นตะคือก็หมู่แท้เซียนแหน
เอาน้ำ เออ โอ้ได้กุ้งตัวหนึ่ง <laughs> หมานพี่น้องตัวหนึ่งหรือสองตัวล่ะ โอ้เพิ่งพี่น้อง
<laughs> กุ้งน้อย
พวน โอ้
มาตึกปลาได้ไหม
<laughs> ตึกปลาได้กุ้งไว้ได้หรอวะ
เอาละกุ้งโลละแพงกว่าปลาอยู่
เพิ่นได้กุ้งได้หยังเด้อผู้นี้ยังไม่ได้หยังอยู่พี่น้อง ตาหวานแหจุ่ม <laughs> ได้แตะไม้เหรอติดแตะไม้ โอ้ย
ของใหญ่เฮาที่หลัง
ใส่บ่ <laughs>